ช่วงเวลาพิเศษของเจียงเทียนจะต้องพูดเดียวเหรอมาพูด <pantry> ก <breaking> ับ <priced> ฉ <itus> ันมาไม่ชอบเลยอย่าตกสิผมก็มนุษยสัมพันธ์ไม่ดีพอเรื่องงานของพ่อผมทำให้ย้ายบ้านบ่อยทุกคนเลยมองผมเป็นคนนอกไม่เป็นไรครับ นี่มานี่มานี่สนุกจังคิจะข้ามอิสระอยากเล่นอะไรไอเดียพวกนายไม่ซ้อมวิ่งผาดเหรอซ้อมอะไรเล่าจะซ้อมจริงเหรอคนอื่นล่ะเล่นบาสกันไหมเล่นวอลเลย์บอลเราแยกย้ายกันตรงนี้ค่ะไม่ด้ไม่เลวนะเป็นไม่ได้หรอกอาจารย์จตบมาจะทำไงต้องไปขออธิบายนะนั่นนะสิงั้นเล่นอะไรดีเกมจริงหรือท้าดีมากเล่นเกมจริงหรือท้าใครพูดแต่ไม่เลวนะ ไม่เลวไม่เล่นตั้งนานแล้วอีกอย่างเราไปเพื่อนใหม่ด้วยแล้วรองว่าจะขุดความลับสำคัญออกมาแน่สวังมาเล่นด้วยกันเร็วๆฮะมาดีมาเล่นอะไรอ่ะเล่นเกมจริงหรือท้านางสุดที่เธอท้องผูกคือกี่วันโอ้โหแฟนชอนใ้ผ่านได้ เรียงความให้ความสำคัญกับความคิดไม่ใช่สื่อสารตรงๆเช่นการวางมือบนบาใครยสักคนหมายความเมื่อรู้สึกสนิทใจกับคนคนนั้นแล้วอันนี้ขอบใจนะจริงหรือท้าจริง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 ท้าฉันเลือกท้า